สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนครับผม <laughs> มาเจอกันตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งนะครับแถวๆ ตอนนี้อากาศก็แดดร้อนนิดหน่อยนะครับผม
ดีขึ้นนะวะ
ขั้นตอนที่อยู่ข้างหน้านี่คือกระบวนการที่เรียกว่าอ่า
ดีขึ้นเลยว่ะ
สูบน้ำเพื่อที่จะไปไล่ ไล่น้ำขุ่นออกมานะครับผมก่อนที่จะมีขั้นตอนต่อไป
ตีเนี่ยเม็ดใหญ่ขึ้นมาด้วยว่ะ
นะครับผมนะก็มีการไล่น้ำนะครับโดยเอาน้ำดีมาจากในสระน้ำน้อยโน้นนะครับผมแล้วก็มา
ตีเม็ดใหญ่ขึ้นมาด้วยว่ะ อ๋อ
สูบเข้าไปอยู่ในท่อนี้นะครับผม
ไม่มีแล้วทำตอนนี้เนี่ย
เนี่ยไม่ใหญ่ก็สบายเลยเว้ย
ไอ้เป็นเพชรชั้นบนเนี่ย
ก็ไปที่หลัง
นี่นะครับมาไล่
ของล่างของล่างชั้นบน
มาไล่เอาเอาน้ำขุ่นออกนะครับ
เออลงลงแล้วลงแล้ว
ก็กระบวนการแต่ละขั้นตอนนี่ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็ มีก็เรียกอะไรฮะ ต้องใช้ความชำนาญในการที่จะทำนะครับ
ละเอียดขึ้น
ละเอียดขึ้นตึ๊บเลย
ละเอียดที่มันปนกับที่เราไปทำ
ถามว่าอดเลย
กองให้เรา
ทำอะไรอ่ะ
เข้าใจป่ะ
ใส่ดินทำไมอ่ะ
เราเราเอาปล่อยลงไปเงี้ยแล้วมันจะกองละเอียดขึ้นมาเลย
ใส่ดินเร็วดิ หนักไม่หูไม่ต้องหูไม่ต้องการหนัก
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเป่าอันนี้ออกไปแล้วใช่ไหมเป่าขี้โคลนออกมาหมดแล้วใช่ไหม
การ ปากยิ่งเล็กอยู่
ปากรีดรีดรีดดินให้มันยาวๆหน่อย
ปากก็ยิ่งเล็กๆอยู่
เฮ้ย
<laughs>
เก็บเลย เก็บเลยดิ
เอาออกเลยกำอ่ะ ต้อง
ไม่ลงแล้วออกเลยเดี๋ยวจับปลาเป่าคนทีเดียว
อันนั้นกับขึ้นไปบนก็ได้ปุ๊บไว้ตรงนั้นอ่ะ
นี่นะครับ ไอตัวประกับนี่ก็เป็น <laughs> เป็นภูมิปัญญาของทีมช่างเขานะฮะ
เนี่ย ล่างหน่อย ล่างหน่อย นั่นแหละ
นี่ล็อกอยู่เลยนะครับผม
อ่ะแต่เล็กเลยเล็กเก็บ ได้ไหมเอา
มีตัวข้อต่ออันหนึ่งนะเป็นตัวไปล็อก
ล้างอ่ะแปะ
หัวเนี่ย
นะฮะ
เขาไปจับนู่นน่ะ
แล้วก็ตัวที่เป็นคานที่เป็นด้ามจับนี่ก็ต่อออกมาให้
แปะ
เอาเอาเอา
ไว้ก่อน
ยาวๆมีประกับนะครับตัวที่เป็นตัวบานพับเนี่ยใช้ตัวโซ่นะครับทำ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี่ก็น่าจะเป็นการเป่าลมเนาะนี่นะครับผมมีอีกขั้นหนึ่งไว้เป่าลมนะ
โต้ดิ
<laughs> ก็เรียกไม่ง่ายนะครับงาน นะครับถ้าขาดประสบการณ์นี่ก็เรียกว่าทำไม่ได้อะ
มีเสียงมันไหนกินอะไร ขอดิแรงแรง
ทำยากนะครับผม
เออ
แพ้เอาไม่ออกโอ
ออกแล้วไงว่าโธ่
้
นั่นนะครับผมนี่ถอดออกมาแล้ว เนี่ยน้ำดีก็คือน้ำที่สูบมาจากสระแล้วก็อัดลงไปนะครับอัดไปในท่อ
เปิดน้ำลงบ่อป่ะ
นี่เขาสั่งลงมาอยู่ข้างบน
แต่ว่าน้ำเนี่ยมันก็จะไล่
มีข้างบนปะล่ะ
ไล่ดินไล่ไล่น้ำไล่ไล่ทรายนี่ออกมาทางขอบขอบ
เออมีเสียงคนปะล่ะ
รอบนอกของเจ้าเจ้าท่อนะครับผม
มีเสียงโอเค
นะ เป็นการไล่น้ำขุ่นที่อยู่ข้างล่างนี่ออกไปนะครับต่อไปก็น่าจะได้น้ำใสขึ้นเรื่อยๆนะครับพอใช้ไปใช้ไปน้ำมันก็น่าจะใสเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นนะครับผม
ตีดิเดี๋ยวก็หมดเออ มันไม่มีดินนี่
เป็นยังไงครับอ่าตาเติร์กถือว่างานนี้หมูหรือเปล่าครับผม
ไม่หมูครับ
สัมภาษณ์หน่อย <laughs> ไม่หมูเหรอถือว่าระดับอะไร A B อ่ากลางๆยากๆง่ายๆ
กลางกลาง กลางกลางครับ
อยู่กลางๆนะครับผมอืม นี่นะครับก็
เพราะไหนทำตำหนิไว้อะ ชุดนี้ลง
<laughs> โน่นโน่นช่างชาติยืนกำกับอยู่ต้นเนิน
มีคู่นี่แยกแล้ว
นี่นะครับเนินสูงๆโน่น <laughs> มาคอยดูเป็นระยะระยะ
เดี๋ยวขึ้นรถกระบะ ขึ้นแอร์ แปดเส้น
ที่จะต้องทำมาเหรอ
กับ ที่ต้องทำวันนี้ แปดเส้นไปต้องเข้าลงมา
เดี๋ยวมารอดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเป่าลมเนาะนะครับ เราไม่ต้องการให้ดูยาวๆเนาะให้ดูสั้นๆสั้นๆนะครับ ชอบดูคลิปไหนก็ดูคลิปนั้น เอาแค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม
เฮ้ยอีกอันนึงอีกอันนึงอันที่มันเขา